สวัสดีค่ะ พบกับช่องYayNoi Channel นะคะ วันนี้นะคะ พิเศษนะคะ จะมารีวิว ลิปลอกได้นะคะ ของSureepornนะคะ นี่ มีสามสีนะคะ อันนี้เราเอฟมาแล้วมีสามสี เพื่อนๆคงจะเคยเห็นมันเด้งขึ้นหน้าเฟซของเราบ่อยๆนะคะ อันนี้ก็ อยากจะลองนะคะ ก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันว่ามันจะติดทนติดนานเหมือนที่เขาบอกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็เอฟมาทั้งหมดสามสีเลยนะคะ มีสีส้ม สีชมพู แล้วก็สีแดงนะคะ แล้วเขาก็จะแถม ลิปบาล์มมาตัวหนึ่งนะคะ ลิปมันนะคะ ใช้ทาก่อนที่เราจะทำการลอกนะคะ ในกล่องนะคะ เขาก็จะเขียนว่าขนาดห้ากรัมเนาะ ขนาดห้ากรัมนะคะ ตอนที่เราแกะออกมาลอกกระดาษออกมาแล้วนะคะ นี่ลอกกระดาษออกมาแล้วเนาะ ข้างๆนะคะ เขาจะเขียนว่าขูดและสแกนที่นี่ลุ้นรับทองคำ ตรวจเช็คสินค้าว่าแท้หรือไม่แท้ สามารถขูดแล้วก็สแกนนะคะ เราสามารถขูดตรงนี้ เป็น บาร์โค้ดเนาะ เดี๋ยวเราจะลองขูดดู นี่นะคะ ก็จะเป็นบาร์โค้ด มันไม่ค่อยเห็นเนาะ เป็นบาร์โค้ดประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ใช้โทรศัพท์สแกนดูนะคะ ก็จะรู้ว่าสินค้าเราของแท้หรือของปลอมเนาะ ลิปSureepornนะคะ มีทั้งหมดสามสีนะคะ อันนี้ราคานะคะที่ เอฟ มานะคะ อยู่ที่เขาจัดโปรโมชั่นเนาะ สามแท่ง ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท แล้วก็แถม ลิปกลอสนะคะ ลิปบาล์ม หนึ่งตลับนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้จะมารีวิวกันเลยนะคะ ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเอาสีชมพูแล้วกันค่ะ สีชมพูนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวลองกันเลย แกะเลยนะคะ อันนี้ก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะคะ นี่เนาะ สีชมพูนี่ค่ะ แท่งจะเป็นแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับ ลิปติ้นนะคะ เนาะ แต่อันนี้จะเป็นแบบลอกได้ เดี๋ยวมาลองกันเลยนะคะ เขาเขียนมาในข้อความนะคะ ตอนที่เราสั่งซื้อเขาเขียนมาว่า ไม่ให้เราทาวาสลีน ที่ปากนะคะ เพราะว่าวาสลีนมันจะมันเกินไป มันจะเคลือบปากของเรานะคะ แล้วก็ทำให้ ไม่ค่อยติดเนาะ อันนี้ ปากสดๆไม่ได้ทาอะไรนะคะ จะมาลองกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ จะทาลิปบาล์มบางๆ เขาให้ทา ลิปบาล์มของของตัวมันเนี่ยนะคะบางๆ ลิปตัวนี้จะเป็น ลิปที่แบบว่าไม่ใช่ลิปมันมันมันเยิ้มๆนะคะนะคะก็จะติด ติดดีนะคะ เขาไม่ให้ใช้ไม่ให้ใช้ อะไรนะวัสลีนไม่ให้ใช้สีผึ้ง เนาะ ก็ให้ใช้ลิปมันธรรมดาก็ลองดูค่ะแต่อันนี้พอดีเขาแถมมาก็ใช้ของเขาดูนะคะ เสร็จแล้วนะคะแล้วก็มาลง เขาวิธีการใช้นะคะเขาก็บอกว่าให้ทาย้ำๆหลายๆรอบจะได้ติดทนแล้วก็ทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีเลยนะคะให้มัน แห้ง จนแห้งสนิทเลยมันจะติดทนนะคะอันนี้ก็ลองทาดูมาลองทาเลยนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยเพื่อนๆเดี๋ยวเราทิ้งไว้นี่มีกลิ่นหอมกลิ่นหอมนะคะก็คือเขาทำมาจากธรรมชาตินะคะ ก็ทาไว้ให้ทั่วๆแน่นๆเลยนะคะยิ่งทาได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีแล้วก็เดี๋ยวเราปล่อยทิ้งไว้ประมาณห้านาทีเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะคะว่าจะออกมาเป็นยังไงค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ผ่านไปห้านาทีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะที่ทาไว้นะคะแต่แต่ดูก็ แห้งนะคะตอนนี้เริ่มแห้งแล้วไม่ติดมือ เมื่อกี้เราทาสีชมพูนะคะ สีชมพูคือสีนี้เนาะ นี่นะคะ สีที่ทาคือสีชมพูเนาะมันก็จะออกแบบว่า แดงๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะเดี๋ยวมาลอกกันดูว่าจะเป็นยังไงเนาะวิธีการลอกนะคะเขาก็ให้เม้มปากนะคะ เม้มปากแล้วก็ลอกได้เลยค่ะ อ๋อ ก็จะติดแบบนี้เลยปิ้งอ้าวหลุดแล้ว นี่นะคะ จะติดเป็นแผ่นออกมาแบบนี้นี่นะคะ นี่นะคะ ไม่ได้ทำอะไรเนาะเช็ดขอบๆสักหน่อยนะคะที่ชุบก่อน เชื่อเช็ดขอบๆนะคะ เลียเลยนะคะ <laughs> เลียก็ไม่เป็นไรเนาะ ค่ะก็นี่นะคะก็จะได้สีชมพูอ่อนๆแบบนี้สวยไหมคะ ก็โอเคนะคะ เขากำลังฮิตเนาะข้างในจะเป็นแบบแดงๆข้างนอกจะเป็นชมพูละเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะอันนี้คือสีชมพูนะคะ แต่น่ามันน่าจะคล้ายๆติ้นมันน่าจะอยู่ติดทนนานนะคะ ก็คือโอเคอยู่นะคะลอกออกมาแล้วก็เป็นสีแบบอ่อนๆที่ต้องการเนาะไม่เหมือนกับทาลิป เหมือนปากเป็นสีอมชมพูอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าทาลิปมันก็จะแมทใช่ไหม อ่าโอเค ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ ลิปสุภาพรนะคะ แนะนำเลยค่ะ ต้องมีติดไว้นะคะ ใครที่ชอบทาติ้นนะคะ อันนี้มีสามสีนะคะ ก็ไปหาซื้อมาลองใช้กันดูได้นะคะสำหรับคนที่ชอบลิปติ้นเนาะ นะคะสามสี ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆดู เผื่อใครสนใจนะคะ อยาก ตั้งใจว่าอยากจะซื้อมาลองก็ซื้อมาได้เลยนะคะ นี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้กับช่อง YayNoi Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย